สวัสดีครับ Banana Movie ยินดีต้อนรับเข้าสู่สปอยหนังดราก้อนบอลตอนพิเศษ แผนโค่นล้มชาวไซย่าเรื่องราวของศัตรูเก่าที่กลับมาแก้แค้นจากการถูกล้างพันดวงดาวและการล้างแค้นชาวไซย่าในครั้งนี้จะจบลงอย่างไรถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังกันได้เลยครับ ย้อนเวลากลับไปในช่วงอดีตณดวงดาวแห่งหนึ่งในจักรวาลได้ถูกกลุ่มนักรบชาวไซย่าเข้าจู่โจมและการจู่โจมเพื่อยึดครองดวงดาวในครั้งนี้สร้างความเสียหายแบบมหาศาล และในช่วงเวลาสุดท้ายกลุ่มนักรบชาวไซย่าที่กลายร่างเป็นลิงยักษ์ ก็กำลังจะเข้ายึดดาวดวงนี้โดยสมบูรณ์และในจังหวะที่จะสิ้นเผ่าพันธุ์นั้นนักวิทยาศาสตร์ที่ฉลาดที่สุดบนดาวดวงนี้ก็เปิดเผยถึงแผนการที่จะกลับมาแก้แค้นชาวไซย่านี่คืออาสยักษ์เครื่องจักรแห่งการแก้แค้นมันจะใช้ดวงวิญญาณทุกคนของดาวดวงนี้เพื่อใช้เป็นพลังงานในการแก้แค้นชาวไซย่าและหลังจากดูดดวงวิญญาณทั้งหมดแล้วด็อกเตอร์พร้อมกับเครื่องจักรสังหารก็กำลังจะหนีไปจากดาวดวงนี้สำหรับด็อกเตอร์แล้วเขาเป็นเพียงดวงวิญญาณหนึ่งดวงที่รอดตายจากการจู่โจมของชาวไซย่าและระหว่างการเดินทางนั้นด็อกเตอร์ได้เปลี่ยนร่างกายของตัวเองให้เป็นแกนพลังงานหลักของเครื่องจักรสังหารนี้ชาวไซย่าเอ๋ยการแก้แค้นมันต้องใช้เวลาหลังจากนั้นเรื่องราวก็ผ่านไปเนิ่นนาน ตัดมาในช่วงเวลาปัจจุบันนะครับดวงดาวสีดำปริศนาพร้อมไอมรณะได้ปรากฏขึ้นมาใกล้โลกเฮ้ยนั่นอะไรนะทุกคนเห็นหรือเปล่า
เย่แล้วครับนึกว่าโลกจะถึงจุดจบ
แหมไอไอดำๆนี่มันคืออะไรกันเนี่ย
<coughs> ไม่ไหวแล้ว
ผู้คนบนโลกนั้นได้บ่นพึมพำเป็นเสียงเดียวกันไอมรณะนั้นได้แผ่ไปทั่วเมืองสถานการณ์นั้นเริ่มวิกฤตเข้ามาเรื่อยๆและตอนนี้เองโกคูกับโกฮังก็มาปรากฏตัวที่นี่แล้วและสำหรับช่วงนี้น่าจะเป็นช่องว่างระหว่างการต่อสู้กับเซลล์และมนุษย์ดัดแปลงถ้าผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ และแล้วเหล่านักรบทั้งหมดก็ได้มารวมตัวกันที่นี่โกคูได้พูดขึ้นว่า เหตุการณ์แปลกประหลาดในครั้งนี้มันคืออะไรกันเนี่ยคุณพ่อครับทีวีก็มีข่าวด้วยตอนนี้อุปกรณ์ปริศนาถูกปล่อยมาจากดวงดาวสีดำมันคืออะไรกันแน่ บูมาได้คำนวณเอาไว้เรียบร้อยแล้วว่ากลุ่มฟันพวกนี้จะก่อเชื้อโรคเป็นจำนวนมากมนุษย์น่าจะทนได้อีกแค่เจ็ดสิบวันเท่านั้น เสียงหนึ่งดังขึ้นฮะ ไอ้แบบนี้มันเทคโนโลยีของพวกชาวทัฟเฟิลนี่นาหลังจากจัดการกับดวงดาวพวกมันแล้วดาวเบจิต้าเองก็ใช้เทคโนโลยีของพวกมันนี่แหละ นานมาแล้วนะเจ้าพวกนี้ถูกล้างพันธุ์ไปจนหมดโดยคำสั่งของราชาเบจิต้าพ่อของฉันเองแต่ในครั้งนั้นน่ะดันมีไอ้บ้าที่ไหนก็ไม่รู้รอดตายไปได้ แต่เพราะว่าดาวเบจิต้านั้นแตกไปแล้ว พวกมันคงจะสืบรู้แล้วว่าที่นี่นั้นมีชาวไซย่าอยู่ จึงคิดจะกลับมาล้างแค้น และด้วยเหตุนี้เองนะครับเหล่านักรบของเราจึงต้องไปจัดการกับความวุ่นวายในครั้งนี้ ต้องรีบแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ไอฟันพิษนั้นปกคลุมไปทั่วเมือง และแล้วเหล่านักรบของเราก็มาถึงจุดที่ปล่อยฟันพิษ โกคูได้พูดขึ้นมาว่า นี่ ไอเครื่องจักรหน้าตาประหลาดนี้มันคืออะไรกันน่ะ เจ้านี่ใช่ไหมที่ปล่อยฟันพิษออกมา ฮ่าเจรจาไปก็ไม่เกิดประโยชน์หรอก คงต้องบอกลามันได้แล้ว เบจิต้านั้นซัดเข้าไปก่อนหนึ่งเปี้ยง ฮ่ารู้ฤทธิ์ของชาวไซย่าหรือยังล่ะ แต่เรื่องกลับไม่ง่ายขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าเจ้าหุ่นยนต์ปล่อยฟันตัวนี้มีบาเรียคุ้มครองอยู่ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย และแล้วการต่อโต้ก็เริ่มต้นขึ้น กลุ่มฟันพิษนั้นได้รวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียวอะอะไรกันเนี่ย พิกโกโลนั้นได้ร้องเสียงดังออกมา แก แกมันฟรีเซอร์นี่นะ อยู่ๆฟรีเซอร์ก็ได้ปรากฏตัวขึ้น ทั้งได้ตกใจมาก ไม่จริงนะ ฉันฆ่าแกไปแล้วนี่นะ เรื่องราวยังเลวร้ายลงได้อีก ผู้เป็นพี่ชายอย่างคูลเลอร์ก็ปรากฏตัวขึ้น และศัตรูผู้ร้ายกาจอย่างสลัดและทาเลสก็ปรากฏตัวตามมาด้วย นี่มันอะไรกันเนี่ย ตกลงเจ้าพวกนี้เป็นตัวจริงใช่ไหม และเมื่อศัตรูเก่ากลับมาคงไม่ต้องมีการเจรจาเกิดขึ้น ทั้งหมดได้เข้าห้ำหั่นกันทันที การต่อสู้นั้นเป็นไปด้วยความดุเดือด หรือเจ้าพวกนี้จะเป็นตัวจริงกันแน่ และแล้วโกคูก็ได้จัดการกับคูลเลอร์จนร่วงลง ร่างของคูลเลอร์นั้นก็ค่อยๆสลายกลายเป็นฟันพิษ จากนั้นเหล่าฟันพิษก็รวมตัวเป็นคูลเลอร์อีกครั้ง และเข้าจู่โจมโกคูอย่างดุเดือด ไม่ว่าจะทำยังไงก็ไม่สามารถจะกำจัดศัตรูพวกนี้ให้หายไปได้ ข้าจะบอกอะไรให้พวกโง่อย่างแกได้รู้ ถึงแม้จะไม่ใช่ร่างจริงของพวกข้า แต่ข้าก็คือวิญญาณตัวจริงที่มาจากนรก และนี่เองนะครับ เจ้าพวกนี้คือวิญญาณเหล่าร้ายที่ฟื้นขึ้นมาจากนรก ด้วยพลังแห่งเครื่องจักรสังหาร ฮ่าฮ่าเอายังไงล่ะซนโกคู
ยังไงหรือซุนโกคู แกจะจัดการกับพวกข้ายังไง
พวกแกจะจัดการกับข้ายังไง และตอนนี้เองพวกโกคูก็เริ่มที่จะใช้พลังไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าไอพิษที่ออกมาจากเครื่องจักร และถึงแม้จะแข็งแกร่งขนาดไหน ถ้าถูกจู่โจมด้วยเชื้อโรคยังไงก็ตายอยู่ดีนะครับ บูม่าได้เคยบอกว่า คนธรรมดาน่ะจะทนไหวเหรอ ถ้าเป็นนักรบอย่างพวกเธอก็คงอยู่ได้สักพัก โกคูนั้นซึ่งศัตรูเยอะกว่าเพื่อนเลยนะครับ เหล่าร้ายทั้งหมดได้มาลุมเล่นงานเขาคนเดียว เอาละตายซะเถอะสนโกคู และแล้วความช่วยเหลือก็มาถึงนะครับ บูม่านั้นได้มาพร้อมกับแคปซูลแอนตี้ไวรัส เฮ้ยทุกคน ฉันผลิตยาแก้หมอกพิษได้แล้วนะ เดี๋ยวจะโปรยให้ทั่วเลย และแล้วแอนตี้ไวรัสก็เริ่มทำงานนะครับ แถมโชคยังดีที่แคปซูลแอนตี้ไวรัสนั้นตกไปที่เครื่องพ่นฟันด้วย ทำให้เจ้าเครื่องนี้หยุดทำงานทันที น้อย ฟันพิษนั้นหายไปแล้ว แย่แล้วละ และตอนนี้เองนะครับเหล่านักรบของเรานั้นพร้อมที่จะกลับมาตอบโต้เหล่าร้ายแล้วบูมานั้นได้หันไปเห็นฟรีเซอร์และก็ได้พูดขึ้นว่าแม้บังเอิญจริงๆเลยนะได้เจอฟรีเซอร์อีกครั้งแต่ฟรีเซอร์นั้นคงอยู่ไม่ได้นานหรอกครับเพราะว่าตอนนี้ทั้งเบจิต้าและโกคูก็ได้เร่งเร้าพลังจนเต็มพิกัดและจัดการกับเหล่าร้ายจนหมดและเมื่อไม่มีพลังแห่งหมอกพิษแล้วเหล่าศัตรูวิญญาณเหล่านี้ก็ไม่น่ากลัวอีกต่อไป หลังจากจัดการกับเหล่าร้ายลงได้เมืองก็กลับมาสู่แสงสว่างอีกครั้งตอนนี้หมอกพิษนั้นไม่มีอีกแล้วโกคูนั้นได้ติดต่อไปหาท่านเจ้าพิภพ นี่ท่านเจ้าพิภพนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ โกคูสินะมันมีผู้อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้นะไอ้ดวงดาวสีดำนั่นแหละเจ้าต้องไปจัดการเจ้าคนที่อยู่บนดวงดาวสีดำนั่น ตัดมาที่ดวงดาวที่อยู่เหนือโลกขึ้นไป ดวงวิญญาณของเหล่าร้ายก็ได้ถูกดูดกลับมาที่นี่อีกครั้ง พวกแกวิญญาณชั่วร้ายนั้นได้หมดหน้าที่แล้วแหละ และต่อไปนี้ฉันจะทำให้ไอ้พวกลิงนั้นได้รับรู้ความเศร้าของชาวดาวทัฟเฟิล และแล้วก็เป็นเวลาที่พวกโกคูนั้นเดินทางมาถึงที่นี่ นี่นี่คือเครื่องจักรสังหารที่ชื่อว่าอาซิยัต วิทยาการทั้งหมดนี้ของชาวทัฟเฟิลยังไงล่ะพวกลิงอย่างแกคงไม่เข้าใจหรอก ความแค้นและดวงวิญญาณทั้งหมดนั้นได้อัดอยู่ในเครื่องจักรนี้และตอนนี้ข้าจะปลดปล่อยมันอาซิยัตผู้มีพลังเพียงพอที่จะสังหารพวกแกได้ไอ้พวกลิงทั้งหลาย เมื่อเห็นท่าไม่ดีแล้วนะครับเครื่องจักรเริ่มทำงานเหล่านักรบของเราก็เข้าจู่โจมทันที ทั้งหมดนั้นได้ระดมจู่โจมเข้าไปที่ม่านบาเลียของด็อกเตอร์และโกคูก็ได้ยิงพลังคลื่นเต่าลูกใหญ่ใส่ซ้ำเข้าไปอีกหนึ่งครั้งจนม่านบาเลียของด็อกเตอร์นั้นแตกออก ดิ้นรนกันไปเถอะพวกชาวไซย่าพวกแกทั้งหมดจะต้องตายเพราะเครื่องจักรสังหารอาสุยา ถึงแม้ว่าเครื่องจักรสังหารจะโดนพลังคลื่นเต่าเข้าไปแล้วและเพื่อความชัวร์นะครับเบจิต้าได้ซ้ำด้วย Final Flash อีกครั้งเสียงระเบิดจากการจู่โจมของเหล่านักรบนั้นดังกึกก้อง เมื่อฝุ่นควันจางลงไปทุกคนก็ต้องตกใจกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าโกคูได้พูดขึ้นมาว่า แย่แล้วนี่มันอะไรกันเนี่ยไอ้คลื่นพลังนี้ คลื่นพลังอันร้ายกาจนั้นแผ่ไปทั่วดวงดาวสีดำ แม้แต่ท่านเจ้าพิภพที่อยู่ไกลแสนไกลยังรู้สึกได้แย่แล้วโกคู อันตรายมาแล้วฮะน่าสนใจดีนี่ ไอ้ตัวที่อยู่ข้างในมันจะเป็นอะไรนะ และแล้วอาซิยัตเครื่องจักรสังหารในร่างมนุษย์เทียม ผู้ที่เต็มไปด้วยวิญญาณแห่งความแค้นก็ปรากฏตัวขึ้น พลังนั้นช่างมหาศาลเพียงแค่หมัดเดียวเท่านั้นเบจิต้าที่เป็นซุปเปอร์ไซย่าถึงกับร่วงเลยนะครับ <coughs> บ้าชะมัดอะไรกันเนี่ย จังหวะที่โกคูนั้นหันไปมองก็ถูกเล่นงานเข้าแบบเต็มเป่าชาวไซย่าจงตายให้หมดตัดมาที่พิโกโลนั้นโดนโขกจนกระเด็นเฮ้ยกูไม่ใช่ชาวไซย่านะโว้ย แล้วบอกว่าแขนเฉพาะชาวไซย่าแต่พิโกโลไงโดนซะงั้นวันนี้จะเป็นวันที่ลิงอย่างแกต้องสูญพันธุ์ Final Flash เบจิต้านั้นได้ยิงพลังอย่างรุนแรงใส่อาซิยัต แต่เขาทำไม่ได้แม้กระทั่งสร้างรอยขีดข่วน มีดีแค่นี้เองเหรอไอ้พวกลิงใครงั้นลองแบบนี้บ้าง อะอะไรกันเนี่ย เบจิต้าซึ่งยังไม่ได้ขยับไปไหนเลยนะครับกำลังช็อกกับ Final Flash อยู่แต่คงไม่มีเวลาให้ตกใจแล้วเพราะว่าเบจิต้าโดนการจู่โจมครั้งนี้เข้าถึงกับร่วงลงไปกองอีกครั้งและในจังหวะนั้นเองมันได้หันมาเล่นงานโกฮังจนกระแทกลงไปพื้นด้านล่างและเตรียมที่จะปิดฉากโกคูได้รีบพุ่งเข้ามาช่วยแต่โกคูของเราก็ยังช้าไปในจังหวะนั้นเองพิโกโลนั้นได้เข้ามาถึงก่อน ถึงแม้จะช่วยโกฮังไว้ได้แต่ตัวเขาเองกลับถูกเล่นงานจนร่างกายนั้นไหม้เกรียมและนี่คือเครื่องจักรสังหารฮัตยัตผู้มาพร้อมกับความแค้นของคนทั้งดวงดาวแถมแข็งแกร่งดุดันไม่เกรงใจใครและในจังหวะที่เครื่องจักรสังหารตัวนี้จะจู่โจมต่อไปนั้นทั้งก็ได้เข้ามาเตะปากจนเลือดกบปากและในที่สุดโกคูก็เริ่มคิดได้นะครับว่านี่สินะในระหว่างที่มันจะจู่โจมมันจะป้องกันตัวเองไม่ได้ ในจังหวะที่มันชาร์จพลังพวกเราจะมีเวลาประมาณสิบห้าวินาทีและแล้วแผนการที่จะโค่นล้มเครื่องจักรสังหารก็ได้เริ่มต้นขึ้นโกคูนั้นได้ชิงเข้าไปจู่โจมก่อนเพื่อจะล่อให้มันใช้พลังอีกครั้งและในที่สุดเจ้าฮัสยัตนั้นก็เตรียมที่จะยิงพลังใส่โกคู ตอนนี้แหละพวกเราสิบห้าวินาทีเท่านั้น น่ารำคาญเตรียมตัวตายได้แล้วพวกแก และแล้วในที่สุดเจ้ามนุษย์เทียมอาซิยัตนั้นก็ตั้งใจที่จะรวบรวมพลังเพื่อเป่าพวกลิงชาวไซย่านั้นให้หายไปและนี่คือสิบห้าวินาทีแห่งความเป็นตายเหล่านักรบทุกคนของโลกได้พุ่งพลังทั้งหมดใส่ไปทำลายเจ้าฮัสยัตเสียงระเบิดนั้นดังสนั่นหวั่นไหวน้อยไอ้พวกชาวไซย่า น่าสงสารด็อกเตอร์นะครับอุตส่าห์เก็บความแค้นไว้ตั้งหลายปีสุดท้ายก็ต้องมาตายแบบน่าอนาถอีกจนได้การจู่โจมครั้งนี้ช่างรุนแรงนักส่งผลให้เกิดแรงระเบิดแบบมหาศาลจนดวงดาวสีดำนั้นค่อยๆแตกสลายไป เมื่อดาวแม่นั้นได้ระเบิดลงเหล่าเครื่องจักรที่ถูกปล่อยไปทั่วโลกนั้นก็ได้หยุดทำงานทันทีในขณะที่ดวงดาวกำลังจะระเบิดนั้นโกคูก็ได้ใช้วิชาเคลื่อนย้ายในพริบตาพาทุกคนกลับมาที่บ้านได้โดยปลอดภัย ท่านเจ้าพิภพที่อยู่ไกลก็ติดต่อมาเยี่ยมเลยโกคูนายปลอดภัยสินะ ถึงแม้หายนะในครั้งนี้จะมาแบบไม่ตั้งตัว แต่พวกโกคูก็สามารถปกป้องโลกเอาไว้ได้อีกครั้ง กลับบ้านกันเถอะโกฮัง วันนี้พวกเราเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว ถึงแม้ทุกคนจะพากันชื่นชมโกคู แต่ก็มีอยู่คนหนึ่งนะครับ คุณพ่อไปปกป้องโลกมานะครับคุณแม่ ไม่ต้องมาโกหกเลย ถ้าอย่างนี้วันนี้งดข้าวเย็นทั้งสองคนเลย และแล้วเรื่องราวความวุ่นวายของแผนการโค่นล้มชาวไซย่าก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นไปได้จริงๆนะครับ จีจี้สุดยอดศรีภรรยาที่จัดการกับซุปเปอร์ไซย่าทั้งสองเสียอยู่หมัด และถ้าเพื่อนๆมีความเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันที่ด้านล่างหน่อยนะครับ ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ถามหาดราก้อนบอลฮีโร่ฉบับรวมคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะทำออกมาให้แน่นอนเลยนะครับ และเร็วๆนี้ก็จะมีตอนใหม่เข้ามาแล้วนะครับ สำหรับดีไซน์ของเจ้าตัวร้ายตัวนี้นะครับ ซึ่งชื่อก็เรียกยากมากเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีความเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยที่ด้านล่างครับ และเดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ